พลตอนนี้เลย
จ้ากำลังไป
กำลังไปครับ
ตอนนี้เลยตอน
วิ่งไปแล้วเนี่ย
กำลังไป
นี้เลย
วิ่งไปแล้ว
มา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 
อยู่ตรงไหนไปรวมตรงไหน
เอาเจ๊ไปไหนแล้วล่ะ
มาตรงนี้แหละ ตรงนี้เช็คยอดก่อน
อยู่ตรงไหนแล้วเข้าไปทางไหนเรา
ฮะ
เดี๋ยวเช็คยอดก่อนแป๊บหนึ่งครบไหม
เอานึกว่าเข้า
ก็อยู่ตรง
ครบไหม
ตรงนี้
นี้ไงอยู่ตรงถนนเนี่ย
ครบไหมใครมาแล้วบอกด้วย
มาครับ
มาแล้วจ้า
มาแล้วครับ
อ่าอ่าอ่ามามาแล้วแจ้งชื่อด้วยมาแล้วแจ้งด้วยแสดง
มา
แล้ว
ตัวด้วย
ครับ
พวกแกเข้าไปได้ยังไงน่ะ
เออเดี๋ยวไปข้างหน้าเดี๋ยวไปข้างหน้า
ข้างหน้าตรงไหน
เดี๋ยวเดี๋ยวไปเดี๋ยวพาไปเดี๋ยวพาไปไปข้างหน้าเลยข้างหน้า
ไหนล่ะ
ตรงนู้นใช่ไหม
ครบหรือยังตอนนี้ครบหรือยัง
ยังมาแล้วครบแล้ว
มา
อ้าว
ครับ
แล้วครบแล้วเนี่ย
ครบอ้าวมาเดี๋ยวมารอนะ ตรงนี้แหละมาตรงนี้
กำลังวิ่งไปกำลังวิ่งไป
เจ๊
ด่วนด่วน
ว่ามันเหนื่อยเนี่ยวิ่งมาตะไกล
ตามมา เจ๊ตามมา
ด่วน มาตรงนี้แหละมาตรงนี้แหละด่วนเลย
แป๊บนึง
เร็วๆ
เร็วเร็วมาด่วนด่วนเลยมาตรง
นี่
เดี๋ยวกำลังมุดเข้าไป
นี้แหละ
โอ้
รอแป๊บนึง
เอามาเออ
ไปทางงั้นเข้าไปก่อน
มันติด
เข้ามา
แล้วกัน
มันติดโอ้ยมันติด
มาทางนี้
ตรงไหน
อีกด้านหนึ่งอีกด้านหนึ่งเออมาอีกด้านหนึ่ง
มันติด แล้วไปบอกกันไอ้ที่พูดกันเข้ามา
นี่แหละเข้ามาตรงนี้เลยเข้ามาเข้ามา
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวถ้างั้นถ้างั้นขอเข้าไปก่อนนะ
เนี่ย
เออเร็วเร็วมาทางนี้เลย มาเข้ามาเข้ามาด่วนเร็วด่วนเร็วมีงานมีงาน
มาแล้วครับ
ต้องช่วยกัน มาด่วนด่วน เข้ามาช่วยกัน
พอจะเข้าได้
ต้องช่วยกันนะอืม
โอ้คอแห้ง
โอ้ยเหนื่อยมากเลย
โอ้เหนื่อย
ไปไปกลับกลับไปกินน้ำก่อน
สังเกตเข้า น้ำอยู่ตรงไหนตัว
โอ้ย เนี่ยข้างนอกข้างนอกมีน้ำอยู่ไปไปกินน้ำก่อนไปไปตามมาตามมา
รอแป๊บรอแป๊บกำลังไปเดิน
รอด้วย รอด้วย
เราเดินไปแกมาออกทางนี้
ตามมา ตามมาตามมา
ทางไหน
แกมา
ตามมาเลย
เรา
ออกทางนี้แกอ้วนแกมาออกทางนี้ทำนั้นมันช่องเล็ก
โอ้โอ้ยนั่นหายเลยเออเออจะได้
โอ้ทางนี้แหละ ทางนี้แหละ เดี๋ยวออก เดี๋ยวรอหน่อย
เออ
แก
รอหน่อย
ตามมา
มาออกทางนี้เชื่อฉัน
อยากออกทางนี้
ตามมาอืม
อยากออกทางนี้
โอ้ดูตัวแกหน่อยกับช่องนะมันเข้ากันได้ไหม
ตามมา
ออกมาทางนี้ออกมา
เอางั้นเปลี่ยนทางมาทางนี้มาทางนี้นี่มาทางนี้เลยเออมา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 
หัวติดหัวติดหัวติด โอ้ย
ออกมา
เข้าทางนี้
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ
มาเข้าทางนี้นี่ทางนี้เลยเข้าบ้าน
มาทางนี้ทางนี้
ขออีกรอบ ขออีกรอบ ขออีกรอบขออีกรอบ
ทางนี้
ขออีกรอบ
โอ้ ย
ขออีกรอบ
ทางนี้บอกให้มาทางนี้เร็วรีบไปพัก
เอ้าหายไปไหนหมดแล้ว
มึงทำโง่ไปเนี่ยกูรออยู่เนี่ยรออยู่ประตูเนี่ย
ไม่เห็น
จะพูดอีกกูจะพูดอีกอยู่ทางนี้
ไม่เห็น อ๋อ
ทางนี้เออ
ได้ยินเสียงใช่ไหม
อ๋อ อ๋อ เห็นแล้ว เห็นแล้วเห็นแล้ว
โอ้ย
เห็นแล้ว เห็นแล้วเห็นแล้ว
เออไปพักก่อนพักก่อน
ไอ้อ้วนจะไปตรวจสุขภาพหูเลยเนี่ย
อืม
โอ้โห
พักก่อนไปพักพักกันกิน
รอด้วย
เร็ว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 หิวน้ำเว้ย
น้ำกันนะ ได้เวลาได้เวลาเร็วรวมพลรวมพล
เอารถไปแล้วเหรอจะไปไหนกันอีกอะ
อ่ะรวมอีกแล้วเหรอ
ก็ไปที่เดิมที่เดิม
ไปที่เดิม
กำลังไปครับกำลังไป
เร็ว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 
เร็ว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 วิ่งมาเร็วเร็ว
เร็วมาเลยมาเลย
กำลังไปครับ
เร็วรีบมานะรีบมา
เจ๊รอด้วยเจ๊
เออจะรออยู่นี่แหละ
มามาตามมาตรงนี้แหละที่เดิมที่เดิม
มาเข้าทางนี้
มาแล้วครับมา
มามาแล้ว
มา
แล้ว
อ่ามา
เข้าทางนี้
มาแล้วครับมาแล้ว
มาที่เดิมเข้ามาเลย เข้ามาเข้ามาที่เดิมเข้ามาที่เดิม
เจ๊มาดิเจ๊รีบมา
จะเข้าไปแล้วฉันขี้เกียจรอพวกแก
มามามาเร็วทางที่เดิมที่เดิม
อ่ะใครเข้าก่อน
โอ้ช้าแล้วเหรอโอ้เหนื่อยมากเลยออกไปแล้วเด้อออกไปก่อนนะ
โอ้ไปแล้วไปแล้วไปแล้วเจ๊ผมกลับกันนะ
แป๊บนึงรอก่อน
เออพี่กลับมาแล้วนะกลับมาแล้วนะตัวบ้านใคร
รอก่อนเข้าห้องน้ำอยู่
บ้านใครบ้านมันนะไม่เกี่ยวแล้วนะบ้านใครบ้านมันนะตัวใครตัวมันนะ
ฉันขี้อยู่รอแป๊บ
โอ้โห เจ๊
bye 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 ไป
นึง
รีบมาเลยมีกล้องวงจรปิดด้วยนะเจ๊
แล้วไปแล้ว
เอาชิบหายแล้ว
เอออะไรแล้วไปแล้วเร็ว
ไป
อืม
รอฉันด้วย
ไม่รอแล้วง่วงนอน
ไปแล้วนะ bye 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 แยกย้ายกันกลับนะแยกย้ายกันกลับนะอย่า
แล้วจะรีบออก ไปไหนกัน
โอ้
ให้เห็นนะ
ไปละ
รอฉันก่อน
ไปดีกว่า
ว้ายพวกแกหายไปไหนกันหมดเนี่ยฉันก็ขี้อยู่ฉัน
ก็บอกแล้วว่าไม่รอหรอกไม่รอ
พวกแกก็ไม่รอฉันเลยแล้วฉันจะไปยังไงเนี่ยมีกล้องวงจรปิดด้วย
ไม่รอ
มีหลักฐานด้วย
มาเร็วๆเจ๊เร็วๆ
อืม
เออกำลังออกไปออกไป
โอ้โห
รอฉันก่อน
โอ้ข้างนอกผู้ชายเยอะมากเลยรีบออกมาเจ๊
ว้ายมันติดอยู่ตรงนี้เดียว
เร็วเร็วเร็วบ้านใครบ้านมันไม่เกี่ยวนะ
กำลังออกไป อ้าว โอ้ยติด
bye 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 บ๊ายบายบ้านใครบ้านมัน
โอ้ยพวกเลว
ไปกันนะครับ
รับผิดชอบตัวเองนะรับผิดชอบตัวเองนะ
ฉันเลย
ไปแล้วนะไปแล้วนะ
อยู่แล้ว
อืมรับผิดชอบตัวเองนะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย โอเคลองดิ